สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ที่เรียนในเรื่องของนักศึกษาวิชาทหารหรือเรียกง่ายๆว่ารด.นะครับ ซึ่งปีการศึกษานี้ปีการศึกษา 2564 ในช่วงที่เป็นภาวะแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 นะครับเราก็จะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยน ในรูปแบบของการสอนปกตินักศึกษาวิชาทหารหรือรด.เนี่ย เราจะต้องไปฝึก ที่ค่ายประเสริฐส่วนใหญ่ เป็นหลัก เรามาดูกรอบวิชาก่อนนะว่าเราจะต้องเรียนอะไรบ้าง วิชาทั้งหมดนะครับจะมี อยู่ 14 นะครับเรื่องนะครับมีอยู่ 3 หัวข้อหลัก มีวิชาหลักวิชารองแล้วก็วิชาประกอบ ก็จะมี 1. การฝึกนะครับบุคคลเบื้องต้น นะตรงนี้ ที่เราจะต้องเรียนเลย นะครับไม่ว่าปี 1 ปี 2 ปี 3 แล้วก็วิชาการสำรองวิชาเป็นผู้นำ อีกวิชาหนึ่งนะครับ การอ่านแผนที่และเข็มทิศต้องรู้ มีอยู่ทั้งหมด 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงก็คือตามศูนย์กำหนด แล้วก็มีวิชาอาวุธ วิชาอาวุธเนี่ย ทั้งหมด 8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงยังไงบ้าง เห็นกรอบตรงนี้ไหมครับ มันจะมีในห่วงของการฝึก แล้วก็นอกห่วงการฝึก อย่างวิชาอาวุธเนี่ยอยู่ที่ศูนย์กำหนดในห่วงของการฝึกเนี่ย มีอยู่ 4 ชั่วโมงแล้วอีก 4 ชั่วโมงไปอยู่ไหนคำว่านอกห่วงการฝึกเนี่ยคือการฝึกภาคสนาม ที่เราจะต้องไป แล้วก็มีวิชา ยุทธวิธี วิชา การตั้งรับเข้าถอนตัวมีทั้งภาคสนาม แล้วก็วิชาสถาบันของพระมหากษัตริย์ซึ่งเราจะต้องรู้เลยนะครับว่า ศาสตร์พระราชาเราเป็นยังไงเศรษฐกิจพอเพียงเกี่ยวกับพระราชา สิ่งที่ต้องรู้ต้องปลูกฝัง ความมั่นคงของชาติ แล้วก็จะมีในเรื่องของ วิถีชีวิตประชาธิปไตยเข้ามายุทธศาสตร์ชาติ แล้วก็ การดำรงชีวิต แล้วพอเราเรียนพวกนี้เสร็จเขาเรียกว่าเรียนทฤษฎี เรียนเสร็จก็จะมีในเรื่องของการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย แล้วก็การฝึกอบรมทำจิตอาสา นะครับการฝึกอบรมอันนี้เป็นหัวข้อใหญ่นะการจิตอาสาเนี่ยเพราะว่า จิตอาสามาถึง8 ชั่วโมง8 ชั่วโมงถือว่าเรียนเยอะมาก ปกติเราเรียนวันหนึ่งเนี่ยอย่างของโรงเรียนเราจะเรียนตั้งแต่ เฉพาะวันจันทร์สัปดาห์หนึ่งเรียนเฉพาะวันจันทร์1วัน ก็จะเรียนอยู่8 ชั่วโมง นะ8 ชั่วโมงก็คือตั้งแต่ 8:30 ถึง 17.00 จากเช้าถึงบ่ายเรียนวันเดียว ในวันนี้นะครับ ครูก็จะมาพูดในเรื่องของจิตอาสาเพราะว่าในช่วงที่เป็นฝึกทบทวนบุคคลท่าเบื้องต้นกับบุคคลท่ามือเปล่าพวกนี้ เราได้ฝึกกับครูมาแล้วเดี๋ยวครูจะเอาภาพมาประมวลให้ดู นะครับเรามาฝึกกับครูยังไง ระเบียบแถวเนี่ยคือบุคคลท่าเบื้องต้นที่เราจะต้องฝึก ให้เรารู้ แต่ตอนนี้ให้เราเรียนในเรื่องของ จิตอาสาก่อนจิตอาสามีหลายเรื่องมันมีหลายอย่างที่พวกเราต้องรู้ต้องเรียน นะ กรอบของแนวทางการปฏิบัติรด.จิตอาสาวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อจัดตั้งองค์กรรด.จิตอาสา เราจะต้อง มีรด.จิตอาสาในทุกพื้นที่ แล้วก็สามารถติดต่อและควบคุมได้ 2. เพื่อใช้งานรด.จิตอาสา เป็นสื่อกลางนะครับรด.จิตอาสานี่เป็นสื่อกลาง ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ แล้วก็ ปลุกจิตสำนึก ให้มีความรับผิดชอบต่อสังคม และชาติบ้านเมือง มีการกระตุ้นนะครับให้คนสำนึก กระตุ้นความสำนึกของคนในชาติตระหนักถึงความมีจิตอาสา นะครับรับผิดชอบต่อส่วนรวม จิตอาสาเกิดขึ้นได้อย่างไร คำว่าจิตอาสาเนี่ยดูสัญลักษณ์นะ สัญลักษณ์เนี่ยรด.จิตอาสามีทั้งหมด5นิ้วนะ ไม่มี3นิ้วไม่ชู3นิ้วเหมือน ลูกเสือสำรองนะเพราะว่าเราเรียนในเรื่องของรด.จิตอาสา รด.คือวิชา ทหาร เราจะใช้อยู่5นิ้ว ในการขึ้นที่เป็น วัทยหัตถ์ เราเรียนในบุคคลท่ามือเปล่า ยกอกอึ๊บ ครับ มีเรียนหน้า5นิ้วเรียงชิดติดกันเขาเรียกว่า สัญลักษณ์รด.จิตอาสา การเรียน นักศึกษาวิชาทหาร เราไม่ใช่ว่าเรียนมาไม่ได้เป็นทหารนะ คือที่เราเรียนนี่แหละคือเราสมัครเป็นทหาร ชั้นปีที่1ชั้นปีที่1มียศเทียบเท่า10 ตรีชั้นปีที่2 10 โท จบปี30 เอก มี3ชั้นปีใครที่จะต่อ ปี4ปี5นะครับปี4ก็ว่าที่จ่า10 ตรี ปี5ก็ว่าที่ร้อยตรี แล้วแต่ใครจะเรียนไป นะแต่ที่เราไม่ได้ไปเกณฑ์ทหารเพราะว่าเราโดนนำปลดแล้วเราปลดจากทหารในช่วง3ปีเนี่ยคือเราเป็นทหารอยู่นะ เป็นทหาร เพราะฉะนั้นใครบอกว่าโอ้ยเรียนรด.แล้วไม่ได้เป็นทหารไม่ใช่เรียนรด.คือการเป็นทหารแต่เราเป็นทหารก่อนเพื่อน มันก็ดีหลายอย่างนะครับ ต่อไปเราจบรด.3 ปีเนี่ยทุกวันนี้ทั้งรัฐวิสาหกิจและภาคของรัฐนะเวลาสอบบรรจุข้าราชการก่อนที่เราจะครบอายุ นะอายุ ก่อนเกณฑ์ทหารเนี่ยบางคนไปเรียนจบแล้วได้บรรจุเป็นข้าราชการก่อนเกณฑ์ทหารเนี่ย เขาจะดูข้อนี้เป็นหลัก ถ้าไม่ได้ดูข้อนี้เป็นหลักพอเราไปบรรจุแล้ว กลายเป็นว่าเราต้องกลับมาไปเกณฑ์ทหารอีกมันจะซับซ้อน อ่ะพูดนอกเรื่องเยอะแล้ว มาดูในเรื่องของรด.จิตอาสา เกิดขึ้นได้อย่างไร มันเป็นนโยบายของผู้บังคับบัญชาการทหารบก หรือผบ.ทบ.ด้านนักศึกษาวิหารให้มีความสัมพันธ์กับนักศึกษาวิหาร ทั่วประเทศ จัดตั้งมวลชนให้มันเข้มแข็ง เป็นสื่อกลางในการสร้างการรับรู้ และก็สนับสนุนงานของ รัฐบาลให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม นะ เพราะว่านรด.เนี่ยหรือผู้บังคับบัญชาการ หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นสรส.นะครับศูนย์การกำลังสำรอง ก็ได้รับนโยบายและสั่งการของผบ.ทบ.สูงสุด นะครับให้เป็นรูปธรรมโดย ปฏิรูปในการฝึกนักศึกษาทหาร มุ่งเน้นวัตถุประสงค์ทาง ยุทธศาสตร์ ด้วยการสร้างรด.จิตอาสา จากที่เราจะไปฝึกเยอะๆเราฝึกอีกนิดนึงเอาชั่วโมงนึงมาทำจิตอาสาในทุกพื้นที่ มีอุดมการณ์มีการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้ศรัทธาเชื่อมั่นของกองทัพ พร้อม ให้การสนับสนุน และมี การเข้ามาเป็นส่วนร่วม ตลอดจนการเป็นการช่วยเหลือ นะครับจิตอาสาอย่างแท้จริง มีจิตอาสาของพระราชา 904 นะครับเขาเรียกว่าจิตอาสาพระราชทานเราก็จะทำในรูปแบบเดียวกันแต่ของเราจะอยู่ในหน่วยงานของ หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน รด.จิตอาสาคือใคร คือนักศึกษาวิชาทหารตั้งแต่ชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 5 มีทั้งชายและหญิงที่สมัครใจนะ สมัครใจคือเขียนนะครับเขียนไม่ใช่ว่า ไปบังคับมา สมัคร ทุกคนเนี่ยเข้ามาเรียนรด.แล้วก็จะมีในเรื่องของจิตอาสาเลย โดยทุกคน สมัครเป็นรด.จิตอาสาเกือบทุกคนนะครับเกือบทุกคน เสร็จแล้วเขาก็เอารด.จิตอาสาเหล่านี้ มาให้ ช่วยเหลือประชาชน รด.จิตอาสาทำอะไรบ้าง อาสาเข้ามาทำอะไร อาสาเข้ามาทำหน้าที่เพื่อชาติ เพื่อสังคม เพื่อประชาชน โดยมีกรอบอยู่ 5 ประการนะครับ 1. งานเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และปกป้องการล่วงละเมิดสถาบัน ก็จะมีเครือข่ายของรด.จิตอาสา ที่เจาะลึกในเรื่องนี้นะครับ ที่แฝงตัวนะครับเข้ามา สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยของไทยเราเนี่ยเป็นสถาบันสูงสุด ซึ่งเราจะต้องรักษาไว้ เห็นไหมครับ เขามีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ ทุกวันนี้ใครที่ล่วงละเมิดหรือมีการโพสต์หมิ่นอะไรก็ตาม เขาจะมีสายสืบไซเบอร์นะครับ เข้าไปเจาะจงในเรื่องนี้ แล้วก็มีงานช่วยเหลือสังคมตามขีดความสามารถในโอกาสที่เหมาะสม งานบรรเทาสาธารณภัยตามบทบาท และขอบเขตที่ได้รับการฝึกอบรม พวกนี้นะครับ อย่างเช่นของเรารุ่นพี่เรา ก็จะมีการลงรด.จิตอาสานะครับ ลงไปให้ความรู้กับประชาชน ไปช่วยเหลือในช่วงที่จังหวัดร้อยเอ็ดเราน้ำท่วม ไปช่วยเหลือสังคม นอกเหนือจากนั้นเราก็ไปช่วยเหลืองานอย่างอื่นได้ ทุกอย่างนะครับ อาสาทำอะไรบ้าง ต่อมาเป็นในเรื่องของการสร้างการรับรู้ หรือเขาเรียกว่าโรดแมปของใครของคสช. ไม่มีใครไม่รู้จักคสช.นะ โดยการเผยแพร่รณรงค์สร้างความเข้าใจ ผลงานสำคัญของรัฐบาลเป็นสื่อกลางนะครับ พวกโรดแมปเสียงประชามติพวกนี้ งานร่างรัฐธรรมนูญ งานปรองดอง พวกเราจะไปประชาสัมพันธ์นะครับ ให้สื่อต่างๆ ให้สังคม หรือศูนย์ดำรงธรรม หรือการร่วมงานมวลชนสัมพันธ์ต่างๆ สถานที่ปฏิบัติงานของรด.จิตอาสาคืออยู่ที่ไหน ก็อยู่ในทุกพื้นที่ของอำเภอที่มีรด.จิตอาสา โดยเราสังกัดอยู่ อย่างเช่น โรงเรียนเราสังกัดอยู่ หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 27 หรือค่ายประเสริฐสงคราม ในพื้นที่เราจะต้องลงพื้นที่นะครับ ที่หน่วยของเราครอบคลุมอยู่ เราครอบคลุมอยู่ หน่วยของเรามีจังหวัดร้อยเอ็ดกับจังหวัดยโสธรนะครับ เราก็ลงปฏิบัติงานเป็นหมู่บ้านชุมชน เป็นวัด เป็นโรงเรียน เป็นตลาด สถานที่ราชการ สถานีขนส่งต่างๆ ตามภารกิจ และความมุ่งหมายของการปฏิบัติงาน สิทธิประโยชน์มีอะไรบ้าง ของจิตอาสาหนึ่ง ได้สิทธิประโยชน์ด้านการเรียนเป็นหลักเลยนะครับ เก็บในชั่วโมงเรียนได้เก็บเวลาเรียนจิตอาสาเราได้ ให้รอดอมีจิตอาสามีสิทธิ์ ได้ประโยชน์ในด้านเวลาเรียนจากการทำกิจกรรมเห็นไหมพวกเราไปทำมัคคุเทศก์น้อยนะครับไปให้ความรู้ ประชาสัมพันธ์ในเรื่องต่างๆออกช่วยชาวบ้าน เป็นกิจกรรมพวกนี้ช่วยเราได้ โดยสามารถคิดเวลาทำกิจกรรมเป็นเวลาเรียน สิทธิประโยชน์ด้านการแต่งกายเครื่องประดับ มีสิทธิ์ประดับเครื่องหมายรด.จิตอาสาเนี่ยไอ้รูปสีเขียวเนี่ยนะครับรูปสีเขียวเราเนี่ย นะครับ ตรงนี้นะ ที่มีสัญลักษณ์มือ5นิ้วอ่ะแล้วก็รูปหัวใจติดกัน นะครับประดับเครื่องหมายจะอยู่ด้าน ซ้ายไหล่ซ้ายนะครับของพวกเรา เห็นไหมครับเนี่ยตามรูปนี้นะ 2.1 มีสิทธิ์ประดับเครื่องหมายรด.จิตอาสาที่แขนเสื้อด้านซ้าย แบบฝึก ใต้เครื่องหมายของเรามันจะมีรด.จะมีเครื่องหมายอีกเครื่องหมายหนึ่งที่ชื่อว่ารักชาติยิ่งชีพนะครับ ข้อต่อมามีสิทธิ์สวมใส่เสื้อคอกลมแขนยาว ประดับตาเครื่องหมายรด.จิตอาสา เหมาะกับ การช่วยเหลือสังคม แล้วก็การบรรเทาสาธารณภัยเป็นเสื้อยืดคอกลมแขนยาวเนี่ยเสื้อยืดด้านในเราเนี่ยปกติเป็นคอกลมคอวีเราสามารถใส่แขนยาวนะครับแล้วก็ใส่ผ้าพันคอสีเหลืองหมวกสีฟ้า นะครับ เอามาใส่ สิทธิประโยชน์ด้านการเชิดชูเกียรติรด.จิตอาสาที่ปฏิบัติงานโดยไม่ขอรับสิทธิประโยชน์ด้านเวลาเรียนให้ ศูนย์ฝึกนะครับ พิจารณาตามความเหมาะสม ไม่ใช่ว่าเรามีสิทธิ์แล้วเราไปขอ ชั่วโมงเรียนอย่างนี้นะครับได้เลยไม่ใช่เขาก็ให้เราตามความเหมาะสม นะครับ จบในเรื่องของรด.จิตอาสานะครับ จบในเรื่องของรด.จิตอาสาทีนี้ขอบข่ายของเรา นะครับ มาดูว่าครูจะให้พวกเราทำอะไร ขอบข่ายเลยครูจะให้พวกเรา ไปทำจิตอาสา นะครับ สร้างจิตอาสาทำงานเพื่อประโยชน์สังคมเนี่ย นะครับโดยการ ถ่ายวิดีโอนะครับมีการเขียนคอนเทนต์ขึ้นมาถ่ายวิดีโอในเรื่องของการทำจิตอาสาการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เรื่องต่างๆ เรื่องหนึ่งนะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นพระราชกรณียกิจนะครับพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่9นะครับตามรอยเศรษฐกิจพอเพียง เราไปดูคอนเทนต์ได้ดูคอนเทนต์ตาม YouTube ได้แล้วเราดึงตัวนั้นออกมาทำนะครับ ครูก็จะเอาสื่อพวกนี้แหละประเมินพวกเรา เป็นหลัก เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้พวกเราดู ว่าของรุ่นพี่เขาทำมายังไง ไม่ต้องห่วงว่า ทำยังไงเราทำเป็นไหม ไม่ต้องห่วง ขนาดเราถ่าย TikTok อ่ะเรายังถ่ายเป็น แล้วก็ ในเรื่องของ วิชาเรียน ครูเป็นครูที่สอนรด.แล้วก็สอนคอมพิวเตอร์ด้วยได้สอนพวกเราไปแล้วในเรื่องของการเขียนคอนเทนต์การตัดต่อการใช้โปรแกรมตัดต่อหรือตัดต่อง่ายๆโดยใช้มือถือ การแทรกเพลงใส่ ไปทำเลยทำแล้วก็สามารถส่งงานในGoogle Classroom นะครับ Google Classroom Google Classroom เนี่ยมันจะอยู่ในเนี้ยในเว็บของครู นะครับเข้าไปที่เว็บ Google Site นะครับ Google Site /view/ ครูโจ้-101นะครับแล้วก็ Enter มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ หน้าของเว็บครูโจ้ ห้องเรียนออนไลน์ครูโจ้เนี่ย เราไม่ต้องมาสนใจในเรื่องของวิชาอื่นนะให้เราดูในเรื่องของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอันนี้ครูสอนหลายเรื่อง เราเลื่อนลงมาข้างล่างเราจะเห็นคำว่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนักศึกษาวิชา ก็จะมีด้านล่างจะมีตัวอย่าง แล้วก็ มีห้องเรียนของที่เป็น Google Classroom นะครับในกลุ่มนี้ Google Classroom นะหวังว่าพวกเราคงทำได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูขอสวัสดีครับ